วันโอนเงินเยียวยารอบต่อไปสำหรับม สามสาม ม สามเก้า และม สี่สิบ นะครับซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ม สี่สิบ ที่สมัครใหม่ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา จะได้รับเงินเยียวยาโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของท่าน ในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ หากว่าท่านผ่านเกณฑ์นะครับอันนี้ย้ำนะครับว่าถ้าท่านผ่านเกณฑ์ท่านจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้สำหรับม สี่สิบ ที่สมัครใหม่เมื่อวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับหรือว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับท่านก็สามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้นะครับโดยดาวน์โหลดแบบฟอร์มการขอทบทวนสิทธิ์กรอกรายละเอียดและส่งข้อมูลแนบเอกสารสำคัญตามที่ระบุไว้ในแบบฟอร์มส่งไปยังสำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ของท่านจะไปส่งด้วยตัวเองหรือส่งไปทางไปรษณีย์ก็ได้แล้วก็รอให้ทางประกันสังคมทบทวนสิทธิ์พิจารณาหลักเกณฑ์คุณสมบัติของท่านใหม่อีกรอบหนึ่ง จากนั้นถ้าท่านผ่านเกณฑ์ก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์รอบเก็บตกต่อไปในทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ของทุกสัปดาห์ก็จะโอนจนกว่าเงินจะเข้าบัญชีท่านทุกสัปดาห์ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ นี้ และในส่วนของม สามสาม ม สามเก้า และม สี่สิบ ที่อยู่ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดแดงเข้มเดิม ตอนนี้ที่รอวันโอนเงินเยียวยางวดสอง ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับผมไล่ไปทีละมเลยนะครับม สามเก้า ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดแดงเข้มเดิมนะครับท่านจะได้รับเงินเยียวยางวดสอง ห้าพัน บาท เริ่มโอนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ม สามเก้า สิบสาม จังหวัดแดงเข้มเดิมงวดสองนะครับเงินเข้าบัญชี ยี่สิบเอ็ด กันยายน ส่วนม สี่สิบ ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดแดงเข้มเดิมงวดสองก็จะได้รับ ห้าพัน บาท เงินจะเริ่มโอนเข้าบัญชีท่านในวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ สำหรับมสี่สิบงวดสองในพื้นที่สิบสามจังหวัดแดงเข้มเดิมนะครับเงินเข้ายี่สิบสองและยี่สิบสามกันยายนนี้ ส่วนมสามสามในพื้นที่สิบสามจังหวัดแดงเข้มเดิม ก็จะได้รับเงินเยียวยางวดสอง สองพันห้าร้อย บาทในวันที่ ยี่สิบเจ็ดและยี่สิบแปดกันยายนนี้ นี่เป็นไทม์ไลน์วันโอนเงินล่าสุดนะครับโดยท่านโฆษกสำนักงานประกันสังคมนะครับได้ให้สัมภาษณ์ทางวิทยุแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์นะครับก็ เตรียม รับเงินโอนเข้าบัญชีของท่านนะครับ